อิงฟ้าพยากรณ์สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่มีเส้นนะคะ แต่มีเครื่องหมายมงคลมาฝาก เครื่องหมายมงคลนั้นก็คือ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงเครื่องหมายสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายที่คอยคุ้มครองป้องกันภัยร้ายนะคะ ทุกชนิด การที่เครื่องหมายนี้เกิดขึ้นก็เพื่อป้องกันคุ้มครองบุคคลนั้นๆนะคะ ในช่วงที่ท่านจะได้รับเคราะห์ร้าย ซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปตามเนินต่างๆในฝ่ามือนะคะ หากใครมีในมือมันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะมือซ้ายหรือมือขวาเกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเช็คดูในมือตัวเองไปพร้อมๆกับคลิปนี้ได้เลยนะคะ แบมือมาแค่แบมือมาแล้วดูตามกันไปนะคะ หากใครมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสนะคะ คือใต้นิ้วชี้อย่างนี้นะคะ ใครมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เกิดขึ้นบนเนินพฤหัส ก็คือว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง การศึกษาสูงนะคะ มีเกียรติยศชื่อเสียง เนื่องจากเนินพฤหัสนี้นะคะ เป็นเนินเกี่ยวกับความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคุณธรรมประจำใจนะคะ มีความคิดดีนะคะ ใครที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสนี้ก็ ยังหมายถึงว่าเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าการที่เราจะมีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อไป เนินเสาร์ดูในเมืองเสากันนะคะ ใต้นิ้วกลางนะคะ ใครมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแบบนี้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะมือซ้ายมือขวานะคะ ใครมีแสดงว่า จะเป็นคนที่กอบกู้ฐานะศักดิ์ศรีธุรกิจการเงินการงานได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเนินเสานี่เป็นเนินแห่งการงานนะคะ ขุมทรัพย์นะคะ มีการงานที่มั่นคง ไม่มีโอกาสที่จะถูกไล่ออกหรือว่าตกงานเลยนะคะ แล้วก็ จะไม่ค่อยถูกกลั่นแกล้งให้เสียชื่อเสียงเสื่อมเสียนะคะ หรือเสียตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จทางด้านการงานการเงินมีความมั่นคงนะคะ มีหลักมีฐานนะคะ ต่อเลยค่ะ ต่อด้วยเนินอาทิตย์ ใต้นิ้วนาง ใครมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแบบนี้บ้างนะคะ ใครมีก็คือว่าได้รับการปกป้องชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ หากมีปัญหาทางด้านการเงิน ถูกฟ้องร้องหรือมีคดีความ ก็จะชนะคดีความนะคะ หรือมีศัตรูจองล้างจองผลาญ เจ้าชะตาก็จะพ้นภัยผ่านอุปสรรคร้ายๆไปได้นะคะ ต่อไปเป็นเนินพุธ ตรงนี้นะคะ ใต้นิ้ว ก้อยตรงนี้ หากใครมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะคะ ใต้นิ้วก้อยคือตรงเนินพุธแบบนี้ แสดงว่าจะได้รับการคุ้มครองเป็นอย่างดีทางด้านธุรกิจการค้านะคะ ก็คือเนินพุธก็เป็นเนินแห่งการค้าการขายนะคะ การเงินไม่เสื่อมไม่ทรุดลงไปนะคะ ก็คือว่าเราด้วยก็จะ ธุรกิจเราอาจจะแบบ เป็นช่วงขาลงย่ำแย่ ถ้าพอเกิดสัญลักษณ์นี้เกิดขึ้นในมือ ก็อาจจะมีคนยื่นมือมาช่วย จะเป็น มีปาฏิหาริย์ให้เรา แก้ไขปัญหาไปได้ มีคนมาคอยช่วยเหลือ support ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าทางด้านคำปรึกษาให้เราผ่านพ้นจากอุปสรรคทางด้านธุรกิจไปได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะสามารถทำการค้าการขายประสบความสำเร็จต่อไปค่ะ ต่อไปลงมาอีกนิดนะคะ ใครมียังคะ สี่จุดแล้วนะคะ พฤหัส เสาร์ อาทิตย์ พุธ เช็คดูนะคะ ใครมีตรงไหนบ้างเอ่ย ต่อไปเป็นใครมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงเนินอังคารสูงแบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ได้รับความคุ้มครองเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ ก็หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ หรือว่าอุบัติเหตุต่างๆ นานาเล็กๆ น้อยๆ หรือว่าจะใหญ่โตนะคะ เราก็จะ ไม่ทำให้เราเสียเลือดเสียเนื้อนะคะ อุบัติเหตุหนักๆ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยได้นะคะ รวมถึงมันก็อารมณ์วู่วามของเราก็จะลดน้อยลงด้วย ให้เรามีความสุขุมขึ้นนะคะ มีความกระตือรือร้นทะเยอทะยานสูงนะคะ ความหมายต่างๆของ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าอยู่ในเนินไหนก็ส่งผลดีเป็นเกราะคุ้มกันใคร เป็น สัญลักษณ์ปกป้องคุ้มครองนะคะ สิ่งร้ายๆที่เกิดตามเนินตามความหมายของเนินนั้นๆนะคะ ถ้าเกิดอยู่ที่ เนินศุกร์ นะคะ เนินสุขก็เป็นเนินแห่งครอบครัวนะคะ เนินครอบครัว ถ้าใครมี สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนี้เกิดขึ้นบนเนินสุขนะคะ ก็เจ้าชะตาจะได้รับความคุ้มครองเกี่ยวกับสถานภาพทางครอบครัวทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น มีความปรองดองกันในครอบครัวนะคะ มีญาติพี่น้องที่พึ่งพาอาศัยกันได้ หากมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม ตรงเนินจันทร์นะคะ เนินจันทร์แบบนี้นะคะ เนินจันทร์ที่เราก็รู้ๆกันอยู่นะคะ ว่าเป็นเนินแห่งการเดินทาง เนินอารมณ์นะคะ เนินอุปถัมภ์ค้ำชูของ คนต่างถิ่นต่างแดนต่างเพศนะคะ ก็ถ้าใครมีบนเนินจันทร์แบบนี้ ก็แสดงว่าจะได้รับการปกป้องคุ้มครองภัยจาก ที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศนะคะ แต่จะพิเศษ ที่สุดก็ทางน้ำนะคะ ทางน้ำ โดยเฉพาะทางน้ำนะคะ แล้วก็จะลดความเพ้อฝันฟุ้งซ่านในตัวเราลงไปนะคะทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นเป็นปกตินะคะ1 2 3 4 5 6 7โอ้โห7แล้วนะคะ ใครพอจะมีบ้างไหมคะ ตรงกับใครมั่งเอ่ย และถ้าใครมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม สัญลักษณ์มงคลนี้อยู่ตรงเนินอังคารต่ำ แบบนี้นะคะ ก็คือว่า แสดงว่า จะได้รับการปกป้องคุ้มพันภัยจากอุบัติเหตุต่างๆนะคะ รอดพ้นจากความตายไปได้ ในขณะเดียวกันก็จะกระตุ้น ให้เจ้าชะตามีความทรหดอดทน ขยันหมั่นเพียรนะคะ ความหมายก็ดีพอๆกับ สี่เหลี่ยมบนเนินอังคารสูงเลยค่ะ และถ้าใครมี สี่เหลี่ยมตรง ที่ราบอังคารแบบนี้นะคะ ที่รอยบุ๋มกลางฝ่ามือนะคะ ถ้าเกิดใครมีรอยบุ๋มรอยลึก ตรงที่ราบอังคารลึกก็แสดงว่าเป็นคนที่แบบ ช่วงชีวิตก็ในชีวิตก็จะผ่านก็จะพบเจอแต่ความยากลำบาก รอยลึกรอยบุ๋มลงไปจากตรงกลางฝ่ามือนั่นนะคะ คือตรงที่ราบอังคารที่ราบลำบากนะคะ ต้องอยู่ในความที่พอดีไม่นูนอูมเกินไป หรือว่าลึกบุ๋มลงไปเยอะเกินอย่างนี้นะคะ ถ้าใครบุ๋มลงไปลึกเกินก็แสดงว่า เจ้าชะตาเป็นคนที่ลำบากทำอะไรก็จะมักจะลำบากอุปสรรคเขาทำกันง่ายๆ เราก็จะยากกว่าเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ามีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมปรากฏขึ้นกลางฝ่ามือในช่วง ชีวิตของเราช่วงไหนก็ได้ที่มัน ในช่วงชีวิตของเรานะคะถ้าเกิดวันไหนเราดูมือเราอ้าว มีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงราบอังคารแบบนี้นะคะก็จะบ่งบอกถึงความหมายว่าหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากอันตรายต่างๆนะคะก็คือเป็นเครื่องหมายมงคลเกิดขึ้นมาละจากที่เราเคยอะไรก็ช่างที่เข้ามาแล้วมันยากสำหรับเรา มันก็มีทำให้เราง่ายขึ้น มีคนมาช่วยขึ้นจากเคยทำคนเดียวก็มีคนมาช่วยขึ้นมีคนให้คำปรึกษาขึ้น นะคะ ทำให้เราผ่านพ้นความยากลำบากไปได้นะคะ ผ่านพ้นความทุกข์ยากลำบากไปได้ หากใครมี สี่เหลี่ยม ตรงระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะมีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะคะ มีที่ดินนะคะเป็นของตัวเองก็คือบ้านก็เหมือนเกาะคุ้มครองเราอะค่ะให้เราอยู่ ในบ้านที่ปลอดภัยนะคะ ในบ้านเรามีบ้านมีอะไรที่หนาแน่นปลอดภัยเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะคะ เยอะมากเลยนะคะ จนไม่มีที่จะเขียนแล้วนะคะว่า มันจะต้องตรงไหนอีกแต่จริงๆมันจะมีอีกเยอะเลยนะคะแต่จริงๆมันจะเป็นลักษณะ มันไม่ได้ใหญ่เหมือนในรูปที่ อิงฟ้าพยากรณ์เขียนให้อย่างนี้นะคะมันก็จะเป็น เล็กๆเป็นสี่เหลี่ยมเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะนั่นไปจริงๆมันจะเกิดขึ้นหลายหลายจุดเลยนะคะ แต่อันนี้เราเอามาเป็นคร่าวๆนะคะเอาเป็นหลักๆที่แบบ ที่ทุกคนอาจจะต้อง ทุกคนมันจะต้องมีในมือของใครอยู่บ้างอย่างนี้นะคะที่เจอบ่อยๆนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่ดีแล้วก็ถ้าหากใครมี สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมบนเนินเนปจูนอย่างนี้นะคะก็คืออยู่ในระหว่างเนินเนปจูนก็คืออยู่ระหว่าง กึ่งกลาง เนินศุกร์กับเนินจันทร์อย่างนี้นะคะตรงบนสร้อยข้อมือนั่นนะคะ นี่คือสร้อยข้อมือนะคะก็ จะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่เข้ามานะคะแล้วก็ยังรวมถึงส่งผลดีนะคะก็ส่งผลให้เจ้าชะตา มีความมั่นคงร่ำรวยนะคะแล้วก็มีโชคแบบฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะได้ความสำเร็จมาแบบง่ายๆโดยที่เราไม่รู้ตัวหรืออาจจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ได้อย่างแบบฟลุกๆนะคะ จริงๆแล้วนะคะ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมันก็เกิดขึ้นได้หลายจุดนะคะ ไม่ว่าจะบนเส้นสมองหรือว่าตรงเส้นชีวิตหรือตรงไหนนะคะ แต่เกิดตรงไหนก็จะส่งผลดีกับจุดตรงนั้นนะคะ จุดตรงที่ เส้นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเนี่ยก็เป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าคอยคุ้มครองป้องกันภัยเหตุร้ายๆทุกชนิดนะคะ ที่จะเกิดกับดวงชะตาของเราที่จะเกิดกับเรานะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าลองเช็คในมือนะคะ ว่าใครมีเส้นใครมีสัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมตรงไหนกันบ้างนะคะ ตรงกับเราบ้างไหม จุดไหนเรามีนะคะ คลิปนี้ก็พอที่จะให้เพื่อนๆสนุกสนุกไปกับตามกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมีอะไรมาให้เพื่อนๆคอยเช็คคอยดูดวงชะตาจากลายมือด้วยตัวเองอะไรอีกนะคะ มีเครื่องหมายอะไรอีก มีเส้นอะไรอีกเอามาให้เพื่อนชมกันนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากนะคะ